สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีอะไรแปลกตานั้นก็คือ จี พี นะครับ เงินของผมนั่นเองนะครับจากสองล้านครับตอนนี้เหลืออยู่ ห้าหมื่น ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ นี่ฮะโอ้โหตำนานครับผมเหมามาทั้งแผงเลยครับ มีเท่าไหร่เหมามาหมดครับโอ้โหสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตัวนะครับผมโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าซ้ำประมาณเกินครึ่งตัวที่ไม่มีก็มีอ่าเจ้านี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ โคเลอร์นะครับโคเลอร์หน้าเป้าที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ เปอร์ตีแอนดี้โคนะครับผม ก็แล้วก็กิเว่นนะครับที่ผมไม่มีประมาณสี่ตัวเองนะครับผมซึ่งเหมาหมดเลย ใช้เงินเหมาประมาณสามล้านกว่านะครับประมาณ น่าจะสามล้านกว่าสามล้านห้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ ปิดดีลมาเพื่ออะไรเพื่อโคเลอร์ตัวเดียวครับเพื่อเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับผม ทำไมผมถึงอยากได้ตัวนี้นะครับดูความความสูงของเขานะครับสองร้อยสองนะครับโอ้โหคนบ้าเลยสูงสองเมตรนะครับแล้วเป็นนักฟุตบอลที่แบบ เน้นมงเลยนะครับเขาแทรกหนักนะครับ นี่นะครับค่าถ้าเล่นเกมรุกของเขาเก้าสิบสองนะครับถ้าถ้าเล่นปกติแบบวิ่งยิงเลี้ยงไปยิงอะไรอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะผมแนะนำว่าเปิดโหม่งคือที่สุดนะครับ ค่า heading เก้าสิบเก้าครับ speed โคตรน้อยครับ balance ก็น้อยมาก ความแข็งแกร่งเก้าสิบเก้าครับโอ้โหคือแบบแย่งโหม่งดีมากจัมเก้าสิบสี่ฮะแต่ว่าโอ้โหคือมันโหม่งโกงอยู่แล้วนะครับใครก็รู้ stamina ค่อนข้างน้อยนะครับต่อลงเต็มเกมได้เพราะเราไม่ได้เน้นกระชากลากเลยนะครับเราเน้นโหม่งนะครับผม แล้วมาดู skill นะครับ แน่นอนว่าต้องมี heading ครับมี rising shot ด้วยครับ ครับ behind turn ที่ผมเพิ่มไปนะคือเพิ่มแบบผมจะเอาพวก skill ยิงนะครับแต่ดันได้ skill skill หลอกนะบ้าบอก <laughs> เอามาตัวอย่างใหญ่นะเอามาหลอก heel tap ครับ first time shot penalty ครับโอ้โหแล้วก็ super sub นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าลงครึ่งหลังมานี่เปิดโหม่งนี่คือแบบ ยกนิ้วให้เลยครับ พี่โป้ง <laughs> ถ้ายกนิ้วกลางให้ก็แปลกๆอยู่นะ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วแผนที่ผมใช้วันนี้จะเป็นของซิโมเน่นะครับ แผนสี่ สองเอ่อสี่ สอง สอง สองนะครับผม ใช้แบ็คแฮมกับแลนกิกส์นะครับเป็นคนเปิดโหม่งนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าเจอแผนนี้เจอกิ๊กกับแบ็คแฮมระวังเปิดโหม่งให้ดีนะครับเพราะผมเล่นหลายๆเกมนะผมโดนบล็อกเปิดโหม่งดีมากนะครับคือแบบเขาบีบไม่ให้ผมออกข้างนะแต่ผมก็ไปได้ครับด้วยความสามารถส่วนตัวด้วยการเล่น skill หรือว่าการจ่ายแบบ เปลี่ยนทิศทางแบบฉลาดฉลาดนะมันก็ช่วยได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เงินสามล้านกว่าเนี่ยผมคุ้มกับการล่าโคเลอร์ไหมครับแล้วมันออกเกือบตัวสุดท้ายเลยนะคือแบบเหมือนมันรู้ว่าเราอยากได้แล้วมันก็ไม่ออกให้เรานะครับไปฮะเดี๋ยวจับคู่ ranking กันเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเปิดโหม่งออนไลน์ซีซั่นนี้จะเป็นยังไงครับไปเจอกันครับผม let's go โอเคผมนี้เราอยู่ที่หน้าจับคู่ ranking กันแล้วนะครับผมซึ่ง ranking ผมก็ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็อยู่บริเวณบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะประมาณ พันห้าร้อย นะครับพันตอนนี้อยู่ พันสี่ร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใหม่ครับไม่เป็นไรเจอ ranking หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็แน่นอนครับใครเจอแผนนี้ก็ระวังไว้นะครับเปิดโหม่งออนไลน์แน่นอนนะครับผมบอกเลยช่วงนี้โคเลอร์โคตรเอานะครับเอาจัดนะครับผม แผนเขานะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับโอ้โหแผนหน้าสามครับเจอกับหน้าคู่ แล้วก็เป็นแผน สอง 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 มี <laughs> แอล เอ็ม เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นเดวิดเบคแฮมกับแลนกิกส์นะครับบอกเลยว่าระวังหลังไว้นะครับผม แล้วไม่มีกองหลังตัวไหนนะที่จะสูงเท่าโคเลอร์แล้วนะครับสองเมตรนะครับบ้าไปแล้วนะครับ เปิดโหม่งยับยับนะเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเปิดโหม่งออนไลน์ใน meta นี้จะเป็นยังไงครับผมบอกเลยสำหรับผมว่ามันโหดมากนะครับ การเปิดโหม่งนี้แบบแล้วยิ่งเป็นเดวิดเบคแฮมเปิดเข้าหัวกับทุกลูกนะครับคือ โอกาสได้เปิดคือเปิดใส่หัวอย่างเดียวแน่นอนนะครับ
Well, good evening to you and uh, welcome on this
<laughs> เริ่มเกมครับ ฝั่งเขามาในชุดทีมอาร์เซนอลของผมมาเป็น
most perfect evening for a game of football.
เอ ซีมิลานครับปีศาจ แดงดำแต่ว่าก็ไม่ได้ boost อะไรนะครับเพราะว่า
Conditions are absolutely splendid and
หน้าเป้าไม่ได้ใช้กา ก้าแล้วก็ไม่ได้ใช้
this crowd have come out in their droves for this match.
อันนี้ด้วยนะครับมี กองหลังมาดินี่ตัวเดียวนะ boost มาดินี่ตัวเดียวนะครับ
While we play,
ผม
it is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
ออกข้างมาครับคา ฟู เดวิดเบคแฮม ครับ พยายามจ่ายเข้าในก่อนนะครับเพื่อ
Everybody's been attracted to it.
เป็นการรอ
It has been the talk of the town,
ให้ ปีกของเรานะ ครับขึ้นเติมนะครับ
and uh, buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
เซตรอครับ ลุกขึ้นมาครับ แลนกิกส์ ไปไม่ได้ก็ต้องรอแล้วพลิก มาพลิกมาเองครับหลุดมาแล้วจังหวะนี้เปิดของของมาหาแล้วลูกแรกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเปิด
have carried thousands of away supporters here.
โหม่งออนไลน์มันก็เอาเรื่องนะครับเนี่ยดู
So the press manager's outside
ดิต
insisting on starting games because he needs go on.
อนนี้พลิกมาสวยครับกระชากมาแล้วเปิดให้ฮา แลนด์สะบัดสวยๆเข้าไป
Just seen a very important goal.
ครับได้ดูภาพช้าด้วยครับผม
An extremely talented individual who looks primed for more.
ต่อไปครับ
He really does look at
ขึ้นนำไวครับนาทีที่ห้าเท่านั้นครับ
Great delivery and a finish to match.
อันชูฟติครับฝั่งเขาได้บุกบ้าง ครับ
Well, look, it's it's often the timing of the jump that dictates what
จ่ายขึ้นหน้ามา แล้วหลุดมาถึงเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้เลี้ยงเข้ามาแล้วยิงเสาแรกโอ้โห
He scored!
โดนง่ายได้เหลือเกินครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับขึ้นตีเสมอไว้แล้วมีดูท่าดีใจนิดหน่อยครับ
Have their equaliser! There was to be only one outcome.
เราก็ต้องเอาคืน ครับ ทุกอย่างที่เขาทำกับเราเราต้องทำ
Well,
กับเขาบ้างนะครับ
how's that for composure, Peter?
<laughs> เพื่อ เป็นการรู้นะครับถ้าเราไม่ชอบอะไรเขาก็
You can see the keeper tried to put as much pressure on him by staying upright,
ต้องรับไปด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะ ฮะ
but it didn't faze him,
จริงๆผมไม่ได้มีผลอะไรกับการยืนยันนะครับแค่แบบทำให้มันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับ
not in the slightest.
แบ็คแฮมครับกระชากมาสวย
And that has added a whole new complexion to the game.
ครับแล้วแบ็คแฮมเปิดเข้า มาฮะแล้วลูกที่สองโอ้โห เฉียดเสาไปครับมาเปิดโหม่งออนไลน์บอกเลยว่า
Delivery joy. I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ระวัง ไว้นะครับ skill นี้ผมสอนใช้ไปแล้วนะครับคึง
They've got to stop the cross.
แล้วไปนะครับก็ไปดูก็ได้นะครับผมไม่มันไม่ยากนะครับ skill นี้เอาไว้ใช้หลอกไปหน้าได้ดีมากนะครับ เบอร์แคมครับจ่ายมาคิมิชอ้าวติดครับคุณยุกยานโคเลอร์ครับ
That is as far as they're going to go.
ฮาแลนด์ เดวิดเบคแฮมครับไปเองครับจังหวะนี้กระชากขึ้นมากระชากขึ้นมาเลี้ยงกันขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ดึงมาโอ้โห
Good progress from a deep position.
ไปเองไม่ได้ครับโดนลุมสองครับ อันซูฟาติมาอีกแล้วจ่ายขึ้นหน้ามาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้รอครับแต่โดนกระแทกไปโหแคมเบลอย่างแข็งครับ
Mbappe.
ไลน์กิกส์จ่ายขึ้นมา
Mateus.
พอกลับมาเวียร่าไม่ทันครับโหคิมิชจ่ายทะลุช่อง มาเอ็มบัปเป้ครับต้องลุมสองแล้ว
Spotted the run and played him through.
จังหวะนี้กระแทก
Could move up a gear here.
หนึ่งแล้วเก็บหนึ่งครับโอ้โห ตายอยู่ เอ้าเราไปจ่ายเขาแล้วก็
It's been
เกือบโดนครับ แต่มีกระตุกนิดหน่อยครับแต่ว่ายังเก็บบอลได้ครับที่โรเบโตคาร์ลอสครับ ทางปีกกับแบ็คผมนี่เน้นเปิดเลยนะครับเพราะเปิดหม่งได้ทุกตัวนะครับผม
Through the first period.
มาเทอุสครับจ่าย ข้ามฟากมาให้เดวิดเบคแฮม
The game here.
fake shot มา fake shot กระชากกระชากแล้วได้อยู่ครับ
Ball's come loose and the chase is on.
จังหวะนี้เอาละเปิดเข้าไปของโค้งโคเล่เรียบร้อยโอ้โห เปิดโหม่งออนไลน์อะครับผม แล้วต้องบอกนะว่าค่าตัวโคเลอร์ผมนี่คือแบบ
Absolute
สามสิบสามสามล้านห้านะครับคือแบบใช้
gem of a goal.
จีพี
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
เปิด มากว่าจะได้นะเป็นตัวที่ผมคิดว่าเป็นตำนานที่ เล่น แล้วดีสุดและ สำหรับผมนะสำหรับ
I think when it comes to the aerial department,
ตำนานทองบอล ทองนะครับเป็นตัวที่ผมมองว่ามีประโยชน์สุดๆนะครับ
this fella's definitely no slouch.
จังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้พลิกมาโอ้โห อะไรวะเอ็มบัปเป้อีกแล้วครับโดนง่ายโดนได้เหลือเกินครับอ้าวมี
Got it! They just
แหมลองของครับ
lie down!
ได้ครับผมเอ็มบัปเป้ครับถึงแม้ว่าเขาจะกดเข้ามาแต่เขาก็กดข้าม
Beautifully dispatched.
ไวนะแต่ว่า
There was no reaching that.
ถือว่าเป็นการ ทำ challenge ไป
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your thumb through it, and
แล้วกันนะครับ ดูมาดูกลับไปเลยครับ คาร์ลอสครับให้มันที่ไลอันกิกส์
that was a good example. Great contact.
กิกหลุดมาอีกแล้วกิกเปิดเข้า
Keeper had very little chance.
มาฮาแลนด์ขึ้นโค้งก็คุณติดเซฟแล้วฮาแลนด์ได้ซ้ำ เอ้า
He's been taken out there.
โดนเสียบ
Oh, it's a mistimed tackle, and it is a penalty.
จุดโทษดิครับ จุดโทษจุดโทษครับ
So a big, big chance now from twelve yards.
โดนแน่นะ ครับ จังหวะเมื่อ กี้นี้เขาดีใจใส่ผมไว้นะครับ
Dealing with the pressure.
ทีใครทีมันครับเจอผมมาครับจังหวะนี้แบ็คแฮมครับออกมาทางขวาครับแล้วไปแล้วเอนเดอร์สัน โอ้โห
He has missed it.
ผมไม่
He couldn't ask for a better opportunity to equalise, but now he'll feel like the opposition have just scored.
ยิงจุด โทษไม่ค่อยเข้านะครับติดเซฟบ่อยมากๆนะครับ เปิดโค้งๆเข้าไป ครับเดวิดเบคแฮม ขึ้นโค้งมาฮาแลนด์โอ้ โหไม่ได้ครับ มาเตอุสโอ้โหโดนเคียวมาครับ
A reprieve, albeit perhaps momentary.
มาดินี่โขกขึ้นมาให้กับคาฟูพลิกล็อกฮาเอา เรียบร้อยแบ็คแฮมลงๆอย่างนี้เปิดเข้ามาโคเลอร์อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห
He's got options out wide.
เกินนะครับ ขึ้นเทคทีหลังเขาด้วยนะนี่ดึงไปหลังตะข่ายเลยครับขึ้นไปกระโดดดีใจหน่อยเข้ามาดิครับดูดีใจแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวนะครับเอา
That is a fine goal, really efficiently done.
คืนเท่าที่เขาทำเรานะครับผม
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch.
<laughs> ก็ สนุกดีนะครับ เปิดโหม่งที่แบบ
It was fully deserved. He gave it everything he had.
มันค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะ และยิ่งตัวเปิดดีแล้วเ จ้าโคเลอร์นะครับมันสูงสองเมตรนะ
Well, this is what we've been waiting for. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
มัน มันแย่งอ่ะต่อให้มันกระโดดขึ้นทีหลังมัน ก็กระโดดสูงกว่านะ
That's what he's paid to do.
เพราะตัวมันใหญ่กว่านะครับแล้วค่าเทคตัวก็สูงด้วยแล้วก็โหม่งดีด้วยนะครับ
Vieira goes looking.
มี skill โหม่งอีกต่างหากครับมาอีกแล้วครับแบ็คแฮมแบ็คแฮมมาอีกแล้วแบ็คแฮมเล่นกันขึ้นมาแบ็คแฮมเปิดโอ้โหโดนโชว์ไปครับแน่ไม่ทันเปิดครับ
Beckham. He's got rid of that.
ลูกนี้ครับโอ้โหคือเขาเขาดักหมดแล้ว นะเขาพยายาม
Well, the crowd clearly like what they just saw.
ปิดไม่ให้ผมเปิด มุมครับแต่ผมก็จะไปเหมือนเดิมครับผมดื้อครับ
Some real no-nonsense defending.
ทำฟาวไม่ได้ครับอันซูฟาติมาอีกแล้วอันซูฟาติมาอีกแล้วเสียฟาวไปครับตัดเกม
Just stood firm. Maldini is fouled.
อ้าวได้ฟาว <laughs> เฮ้ยได้ฟาวเฉยครับ จังหวะนี้ได้ฟาวครับมา เปิดโหม่งออนไลน์ครับเปิดเปิดโหม่ง gaming คาฟู เดวิดแบ็คแฮมครับ แบ็คแฮมไปเอง ไปเองได้หรือเปล่าไม่ได้ครับพลิกกลับมาคืนก่อนโอ้ย
Brushed off the ball there.
โอ้โหไม่ได้ครับ วีล่าครับเหลืองกิน
Vieira
แดงขึ้นมาจ่ายมาให้ซูฟาติครับ
run down the left wing.
แต่มาดีนี่ผมดักไว้หมด
It's got through.
แล้ว ครับ
He's made sure that that won't get through.
สวยครับ คาฟูครับ ขึ้นหน้ามาวิเอล่าแล้วหมดเวลาครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหครึ่งแรกต้องบอกเลยนะ
Final acts of
ครับว่าค่อนข้างสูสีนะครับแลกกันมันเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบเป็นเกม
Seen
ของเรามากกว่านะเกมเปิดโหม่งของเราคือแบบ
so far, both sides have provided ample evidence that
โคตรเถื่อนอะคือแบบแผนนี้
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
มันทำมา เพื่อเปิดโหม่งนะครับผม แล้วฮาแลนด์กับ เจ้า
that the next one will be pretty crucial.
โคเลอร์นะครับตัวสูงทั้ง คู่ตัวใหญ่
So it's going to be interesting to see
แล้วก็มงดีทั้งคู่ด้วยนะ
how the teams come out for the next period.
ครับโอ้โหมีสายเข้าครับ แหมแม่ผมเองนะครับผมต้องขอไว้เดี๋ยวผม
Well, time to catch your breath after a manic first half.
เอ่อจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
Goals, goals, and more goals,
เซ็นเซอร์ไว้นะครับผม เพื่อไม่
but only one between them.
ให้ใครไป กวนเพื่อไปคนแบบเฮ้ย อยากคุยเล่นกับพี่ทักไป
Already up and running for the second half.
หาแม่พี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เห็นไหมครับวิเอล่า แลนกิกส์ครับโคเลอร์มาเทอุสจ่ายออกข้างมาครับ
Mateus. Played out to the right.
เดวิดแบ็คแฮมโอ้โหไม่ถึงครับ เดวี่ เดวี่ขึ้นมา
Yeah.
เวล่าครับโหเราเข้าแรงไปหน่อยครับโดนลูกเล็บเปรียบแต่ว่าเราไม่เสียฟาวครับอ้าวเก็บตัดบอลได้ครับ
Yeah.
ฝากกลางครับพยายามเล่นออกข้างก่อนแล้วก็จ่ายขึ้นหน้าบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เราจ่ายขึ้นหน้าเหมือนกับการพักบอลนะให้
Questions were asked.
ปีกขึ้นเติมแล้วเราก็เอาตัวหน้านะจ่ายให้ปีกนะครับ
He gets past his man. Terrific surge down the right.
แล้วซานโชจังหวะนี้เลี้ยงกินแดนขึ้นมาแล้วจ่ายเข้าในมาโดนตัดบอลมาครับโอ้โห
It's a corner.
ซานโชนี่เอาเรื่องนะครับแต่ว่าตัวล่าสุดที่เพิ่งมาผมว่ามันช้าไปนะครับ แล้วซานโชมงมาติดเซฟครับ
Vieira gets it away.
เคลียร์ออกมาครับฮาแลนด์บังไว้ก่อนดีเลย์ไว้ก่อนครับไม่ให้เขาเล่นไวนะ คิมิชครับ
Bergkamp.
เบอร์แคมป์ขึ้นหน้า มา
Oh, good take in a good area.
แล้วเอ็มบัป เป้พลิกมาอีกแล้วจังหวะนี้ครับต้องซ้อนก่อนครับ
Mbappe really got caught in a trap there,
ไหนต้องช่วยกัน เลยครับจังหวะพลิก เอ็มบัปเป้นะโดนมาสองลูกแล้วครับ
and he just couldn't get out.
คาฟูครับอ้าวใจติดอยู่แต่ว่ายังได้ครับ โคลเลอร์ต่อสู้มาให้กับฮาแลนด์ มาติอุสครับบางบอลบิ๊กพลิกสวยครับไลอันกิกส์มาแล้วไลอันกิกเลี้ยงขึ้นมาบังมุมได้อยู่แล้วเปิดเข้ามาข้างในโอ้โหไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับเปิดไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะลูกนี้
Mateus.
ครับ
He's got his range wrong there.
เปิดไม่ตรงครับมันลึกไปหน่อยครับคนเข้าไปหม่งไม่ทันนะ ตอนนี้ครับ วีเอล่าขึ้นหน้ามาอันซูฟาติครับแล้วเหมือนจะออกมาเองครับโอ้โห
Forward it goes.
ฝั่งเขาก็พยายามเล่นเกมขึ้นมาเพื่อตีเสมอนะครับเพื่อที่จะดูท่าดีใจใส่ผมคืนนะตอนนี้เกมเรานำอยู่ครับ ไปแค่ครับวิเอล่าเข้ากลางมาสวยครับโคเลอร์อุ้ยล้นไปหน่อยครับ
Yeah.
ตัดหลังครับเมื่อกี้นี้โคเลอร์เล่นต่อไม่ได้ครับเก็บบอลเล่นไม่ได้
Got over.
โยนขึ้นมาให้เอ็มบัปเป้ครับ
Well, intercepted, really alert to the danger.
แต่ว่ามงเคลียร์คืนหลังไปก่อนได้ครับ มันดินี่ครับ เอาจังหวะจาริสันชอบครับต้องดึงประตูออกมาก่อนครับนี่ครับผมโอ้โหดีนะผมกะแล้วว่าเขาต้องเล่นเร็วนะเราก็เลยต้องดึงประตูออกมาเร็วเหมือนกันครับไม่
Mbappe. Arsenal showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
งั้นเรา โดนแน่นะ มาเทอุสครับ ครึ่งหลังรู้สึกว่าจะตึงๆครับยังไม่มี โอกาสได้ลอง
Well, he's just about to sum him in, isn't it, Jim?
เปิดหม่งเลย ครับผมเอาแล้วจังหวะนี้จ่าย พลาด
Spot on, Peter.
จ่ายพลาดมาฮาแลนด์ฮาแลนด์ยิงโอ้โหติดติดบล็อกครับไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โหโอกาสเราครั้งที่สองครับ
Ruben Dias tries to get it forward quickly.
ของครึ่ง นี้นะ ครึ่งหลังนะครับผมครึ่งนี้นะ
Mateus.
<laughs> ครึ่งหลังนะครับผมจ่ายมาครับไลอันกิกส์อีกครั้งหนึ่งจ่ายเข้าในมาแล้วไลอันกริกส์โอ้ยโล่งๆอย่างนี้เปิดของโค้งมาฮาแลนด์กระโดดคิกเรียบร้อยครับโอ้โห
Giggs.
เปิดของโค้งโกงจริงๆครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับโอ้โหแล้วคู่กันสองตัวกับโคเลอร์นี่คือแบบ
His position was perfect.
the สุดนะครับ
The invitation was there for him,
ผม แล้วโคเลอร์ผมก็สองลูกฮาแลนด์สองลูกครับมีลุ้นแฮตทริกนะ
and his response
ครับแล้วมีเวลาอีก
absolutely clinical. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
เอ่อประมาณ เก้า แปดนาทีนะครับ มีเวลาแค่แปดนาทีเท่านั้นนะ ครับในการที่ จะ
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
ยิงอีก ลูกหนึ่งนะครับ ได้หรือเปล่าโค เลอร์มาแล้วครับ มาจังหวะนี้จ่ายออกข้างมา เดวิดแบ็คแฮม ครับ
Changed the dynamic somewhat.
ครึ่งรอกระชากจ่ายฝากคาฟูแล้วแทงทะลุช่องมาไม่ทันครับ แต่ว่ายังได้อยู่ครับคาฟูจ่ายขึ้นหน้ามา แบ็คแฮม วิเอล่า
Vieira.
วิเอล่ายกมาให้แบ็คแฮม
High.
แบ็คแฮมเก็บได้หรือ
Played into space out wide.
เปล่าเอาฝั่งเขาเก็บมาแล้วตบบอลเข้าทางแบ็คแฮมแบ็คแฮมเปิดแล้วโคเลอร์เรียบร้อยครับแฮตทริกของโคเลอร์ครับโอ้ จานโคเลอร์คือแบบขอดีใจเลยครับนี่นี่โอ้โหแฮตทริกครับนะคุ้มค่าตัว แล้วสามล้าน
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ห้า สามล้านห้าผมคุ้ม
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ค่าตัวแล้วครับ โคตร เอาเลยครับ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่
Snaffles his third, and that earns him the match ball.
เวล่าครับเอาแล้วเหลือเวลาแค่สอง นาทีครับจะ อีกลูกหนึ่งได้หรือเปล่า
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
ขึ้นหน้ามาติดจังหวะนี้ครับ แล้วน่าจะหมดเวลา ครึ่งเวลาหลังเลยครับ
What a display. What a player.
เดวิดเบคแฮม พอกลับมาเวล่าขึ้น หน้าให้กับฮาแลนด์
So now the difference is three.
ครับแล้วโดนเคียวมา โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเปิดโหม่งออนไลน์ครับโอ้ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ
Demolition, destruction, annihilation. They football
ถ้าเปิดเข้าหัวทุกลูกแบบนี้ก็เรียบร้อย
No objections there, Jim.
ครับโคเลอร์กับ ฮาแลนด์นะไม่พลาด
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
แน่นอนครับ ห้าประตูต่อสองครับ โอ้ค่อนข้างที่จะมัน
First minutes, first shot, first goal,
เลยเกมนี้นะครับ ฝั่งเขา ก็ไม่ยอมครับแล้วฝั่งเขาก็จุดประกายด้วยการดูท่าดีใจใส่ผมเป็นการที่แบบ
and it set them up. Beckley,
นะ
wish you a very good evening.
เพิ่ม น้ำมันในตัวผมให้ผมไฟแรงขึ้นเพื่อที่จะดูดีท่าดีใจใส่คืนนะครับโอ้โหนี่ครับผมจานโคเลอร์ครับยังไงก็ต้อง Man of the Match ครับผมแฮตทริกครับมงทุกลูกเลยนะครับเป็นไงฮาแลนด์ก็สองลูกนะโอ้โหฮาแลนด์ก็สุดเหมือนกันครับ ก็บอกนะครับว่า meta เปิดโหม่งออนไลน์ครับใครที่แบบไม่รู้จะเล่นสไตล์ไหนลองมาเปิดโหม่งดูครับโกงมากครับใครมีจานโคเลอร์ครับลองดูครับลูกแรกมาครับโอ้โหลูกนี้ฮาแลนด์ครับสะบัดหัวสวยๆเลยครับ หมายมุมมันดีกว่าครับ จ่ายเข้ามา ไลน์กิ๊กครับเป็นคนเปิดเข้ามาฮาแลนด์สะบัดหัวสวยๆเลยครับเรียบร้อยครับลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะที่สองครับอันนี้เป็นลูก สองหนึ่ง ครับเพราะว่าเขาตัดมาจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับยานโคเลอร์ครับขึ้นโคแบบเต็มหัวเลยฮะ เปิดเข้ามาแจนโคเลอร์ครับโอ้โห ตัวก็ใหญ่ครับโหม่งก็ดีโกงหน้าโกงสุดๆนะครับจังหวะนี้เดินเอ็มบัปเป้พลิกมาแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหโดนง่ายมากจังหวะนี้ครับต้องยอมรับเลยครับว่าผมพลาดแบบบังคับหลังผิดทางนะครับ ก็โดนง่ายไปครับสองประตูต่อสองครับลูกนี้ ลูกที่สามมาแล้วครับเดวิดเบคแฮมเปิดเข้ามาแจงโคเลอร์จัดให้ครับโอ้โห เป็นลูกที่สองของเจ้าตัวครับแล้วเป็นลูกที่สามของทีมนะครับผมทำให้เราพลิกขึ้นมานำเป็นสามต่อสองอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหโหม่งแบบเต็มหัวตลอดครับกองหลังเขากระโดดไม่ถึงแน่นอนครับ ลูกนี้มาเลยครับไลออนกลิกครับจ่ายมาไปแกเอ่อฮาลันครับกระโดด drop kick ไปครับโอ้โห ดูท่ากระโดดคิกนี่ครับผม เท้ายาวตัวใหญ่สูงด้วยนะครับและลูกสุดท้ายครับแบ็คแฮมโชว์มาแล้วแบ็คแฮมเปิดให้โค้งๆครับโคเลอร์แฮตทริกครับเรียบร้อยโหม่งทั้งสามลูกครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ meta เปิดโหม่งจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกันแต่ต้องบอกว่าคลิปนี้เปิดโหม่งอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าสุดแล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะเล่นให้มันเปิดโหม่งได้มันต้อง มีการเข้าใจแผนด้วยนะครับว่าแผนเรามันไม่ใช่แบบออกข้างแล้วเปิดโหม่งได้เลยนะครับโอเคผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมมาสอนเปิดโหม่ง อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม